เอ๋เรือนทอสวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับช่องเอ๋เรือนทอเนาะ อ่า อันนี้เป็น ไอ ดี ไลน์ ของช่องนะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก ศูนย์ สอง สี่ ห้า พี่ๆที่สนใจที่จะเช่าหาบูชาวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยกับหลวงปู่มหาศิลานะคะ สามารถแอดไลน์มาได้ที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ หรือพี่ที่ไม่ได้เล่นไลน์ก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อได้เลยนะคะ อาอาจจะตอบช้านิดนึงนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะสำหรับพี่ๆที่ ทักเข้ามาแล้วเอ๋ตอบช้านะคะ บางทีก็ติดลูกค้าอยู่นะคะ อาจจะช้านิดนึงเนาะ วันนี้ก็มีวัตถุมงคลของหลวงพ่อมาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยนะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ พี่ๆที่สนับสนุนนะคะ พี่ที่บูชาวัตถุมงคลไปนะคะแล้วก็ขอบพระคุณพี่ๆที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ส่วนพี่ที่ฝาก ฝากปัจจัยในการร่วมทำบุญนะคะ เอกก็เป็นสะพานบุญให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่จะทำบุญแล้วไม่มีโอกาสมานะคะ ก็สามารถ โอนเงินเข้ามาฝากเอกไปทำบุญได้นะคะ เอกก็จะเอาไป หยอดตู้ให้นะคะที่ที่วัดเนาะที่วัดโคสิก็ก็มีหลายจุดนะคะ มีหลายจุดที่รับบริจาคเนาะส่วนใหญ่เอไปทำบุญเอก็จะ เอาเงินไปหยอดตู้ นะคะ วันนี้มีวัตถุมงคลของหลวงพ่อมาแบ่งปันกันอีกเนาะเดี๋ยวไล่เรียงให้ดูทีละรายการเลยนะคะ มาที่รูปหล่อกันก่อนเลยนะคะ รูปหล่อได้มาแล้วนะคะ ได้มาแล้ว อันนี้เป็นรูปหล่อใต้ฐานจะระบุปีไว้ชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ รูปหล่อของปีหกหกเนี่ยจะทำมาสองแบบด้วยกันนะคะ รูปหล่อลอยองค์เนาะ องค์นี้จะเป็นสีทองอร่ามนะคะ เอาไปเลี่ยมตั้งหน้ารถนะคะ หรือเอาไปเลี่ยมขึ้นคอนะคะ เลี่ยมขึ้นคอก็สวยนะคะ หรือจะเลี่ยมตั้งหน้ารถก็สวยนะคะ อ่า นี่นะคะ อีกรุ่นหนึ่งนะคะ อีกรุ่นหนึ่ง อันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ออกปีหกหกนะคะ สนใจทักเข้ามาได้เลยนะคะ ทักเข้ามาได้เลย เนาะ เลี่ยมเลี่ยม ที่ร้านรับเลี่ยมด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลี่ยมตั้งหน้ารถเลี่ยมขึ้นคอนะคะ เลี่ยมได้หมดนะคะ หรือจะเลี่ยมเป็นสามห่วงก็ได้นะคะ เลี่ยมเป็นสามห่วงก็ได้ อันนี้แบ่งบูชาในราคาห้าร้อยห้าสิบบาท นะคะ องค์นี้ก็ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น อ่า ต่อไป เป็นพระผงนะคะ พระผงศรีวลี นี่เลย ค้าขายนะคะ เดินทางเจรจาค้าขายเนาะ อ่า เป็นรุ่นศิษย์กตัญญูนะคะ อ่า เนื้อผงศรีวลีเนี่ย นานมากแล้วที่ยังไม่ได้ทำออกมานะคะ ของปีก่อนนี้ก็ทำเป็นไม้แกะนะคะสีวลีแต่อันนี้เป็น เป็นเนื้อแบบนี้นะคะเป็นเนื้อแบบนี้เป็นเนื้อผงนะคะ เป็นเนื้อผง ถ้าใครไม่มั่นใจของปีลึกนะคะสามารถเล่นปีนี้ได้เลยนะคะพุทธคุณเท่าเทียมกันนะคะเพราะว่ามีมวลสารเดิมด้วยนะคะ เขาได้เอามวลสารเดิมที่ ที่แตกนะคะเอามาหล่อเอามาเอามา หลอมแล้วก็ทำเป็น มวลสารของปีหกหกนี้อีกนะคะรุ่นไม่มีย่ามนะคะพิมพ์นิยมมากนะคะสีวลี อันนี้เป็นสีวลีองค์จ้อยนะคะองค์จ้อย อ่าอันนี้แบ่งบูชาในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นไปพร้อมกล่องเดิมแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆสนใจให้เลี่ยมแบบตั้งหน้ารถหรือเลี่ยมสามห่วง เลี่ยมขึ้นคอได้หมดนะคะ ทางร้าน รับเลี่ยมด้วยนะคะ อันนี้เป็นล็อกเก็ตนะคะเป็นล็อกเก็ตล็อกเก็ตเนี่ยข้างในก็จะมีมวลสารของหลวงพ่อด้วยนะคะ หนักอึ้งเลยนะคะอันนี้เป็นล็อกเก็ตเล็กนะคะล็อกเก็ตเล็ก อ่าล็อกเก็ตเล็กนะคะ อันนี้เอาไปเลี่ยมนะคะเลี่ยมเลี่ยมเป็น อ่าตั้งหน้ารถนะคะตั้งลักษณะนี้จะสวยมากเลยนะคะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยเป็นหนุมานนะคะมนต์สะท้อนย้อนกลับเนาะ อันนี้แบ่งบูชา แบ่งบูชาในราคาหกร้อยบาทนะคะรอบนี้หกร้อยบาท หกร้อยบาท อ่า มีสองรุ่นนะคะรุ่นใหญ่กับรุ่นเล็กนะคะแต่ว่ารุ่นใหญ่เนี่ยเอไปรอบนี้ไม่ได้มาเลยนะคะไปไม่ทันนะคะมันหมดเขาเอาจะเอาออกมาเป็นรอบๆนะคะ แต่ว่าขุนแผนตอนนี้หมดเรียบร้อยแล้วนะคะเอก็จองกับน้องไว้นะคะน้องที่ ที่อยู่ที่วัดนะคะอยู่ที่วัด แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เอามานะคะยังไม่ได้เอามา น้องเขาไปต่อแถวเขาได้เยอะนะคะ ก็ขอแบ่งน้องไว้น้องบอกว่าขอบวกราคานิดนึงนะคะตอนนี้ยังยังไม่ยอมแบ่งให้ จองไว้แล้วแหละแต่ว่าน้องบอกว่าเดี๋ยวขอขอราคาอีกนิดนึง <laughs> ตอนนี้เขาเล่นกันไปเกือบพันแล้วค่ะ ขุนแผนนะคะขุนแผนขุนแผนปีหกหกเพราะว่า ขุนแผนเนี่ยพอทันยุคแล้วก็จากนั้นมาก็ยังไม่เห็นมีสร้างออกมาอีกเลยเนาะก็มาปีนี้เลยนะคะปีหกหก ที่ที่เห็นสร้างขุนแผนทรงนี้ออกมานะคะแล้วก็เป็น เป็นเนื้อว่านที่สวยมากนะคะเป็นมวลสารเดิมเนาะ องค์นี้นะคะแบ่งบูชาในราคาหกร้อยบาทเป็นล็อกเก็ตนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจราคาเริ่มขยับทุกรายการแล้วนะคะทุกรายการเริ่มขยับเพราะว่าทางวัดเนี่ยเหลือน้อยน้อยเต็มทีแล้วนะคะ โดยเฉพาะหลังหนุมานนะคะหลังหนุมาน เหลือน้อยมากนะคะเหลือน้อยมาก นี่เลย หลังหนุมาน หลังยันหมดนะคะหลังยันหมดไปนานละ หลังยันลมดำหมดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ อันนี้ยังแบ่งให้ราคาเดิมนะคะยังแบ่งให้ราคาเดิม เนาะเพราะว่ารับมาจากวัดนะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาท ประกันแท้นะคะประกันแท้ให้ รับมาจากวัดเลยนะคะ อ่ารายการต่อไปเป็นเม็ดกระดุมนะคะเป็นเม็ดกระดุมเม็ดกระดุมจะมีสองเนื้อ มีเนื้ออัลปาก้ากับเนื้อทองฝาบาทนะคะ เนื้อทองฝาบาทเลี่ยมพร้อมขึ้นคอนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะมีกล่องเดิมด้วยนะคะกล่องเดิมอยู่นี่ นะคะกล่องเดิมอยู่นี่ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ ส่วนเนื้ออัลปาก้านะคะเนื้ออัลปาก้านี้สองร้อยบาทนะคะยังไม่ได้เลี่ยมนะคะ ราคาแพงกว่านะเพราะว่า ราคาออกจากวัดก็แพงกว่าเนาะเนื้ออัลปาก้าจะแพงกว่าเนื้อทองฝาบาท รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไป เดี๋ยวมาดูปี เอารูปถ่ายก่อนเนาะรูปถ่าย รูปถ่ายของหลวงพ่อนะปีนี้มีทั้งหมดเจ็ดแอคด้วยกันนะคะเจ็ดแอคด้วยกันนะคะที่เอเนี่ยมีห้าแอคนะคะ มีห้าแอค เริ่มทยอยมีประสบการณ์นะคะ มีห้าแอคตามนี้เลยนะคะ ฉากตะวัน นั่งกระดาน เสกแหวนหลังฝาแล้วก็
แม่ให้ไปส่งของไหมเนี่ย ฮะ
อันนี้เป็นทำน้ำมนต์นะคะทำน้ำมนต์ อันนี้ที่มีประสบการณ์แล้วนะคะมีประสบการณ์แล้วก็จะเป็น เสกแหวนนะคะมีประสบการณ์แล้วนะคะอันนี้มีประสบการณ์แล้วงู งูฉกแต่ว่าไม่อ้าปากนะคะ อันนี้จะเป็น ประสบการณ์ปีนี้เลยนะคะเมื่อไม่นานนี้เองนะคะ โดนรถชนนะคะประสบอุบัติเหตุแต่ว่า ไม่เป็นอะไรนะคะ มีผู้เสียชีวิตด้วยนะคะแต่ว่า ผู้ที่คล้องอันนี้นะคะไม่เป็นอะไรเนาะ อันนี้แบ่งบูชาในราคาแอคละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะแล้วก็มีปีลึกนะคะปีลึกนี่เลย อันนี้มงคลถาวรนะคะมงคลถาวรปีห้าห้านะคะอันนี้แบ่งบูชาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น แล้วก็มีแบบเลี่ยมแบบนี้นะคะ แบบเลี่ยมแบบนี้ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะสี่ร้อยห้าสิบบาท เป็นมงคลอย่างถาวรนะคะ อ่าแล้วก็รายการต่อไป สมเด็จปกโพนะคะ สมเด็จปกโพร่มเย็นเป็นสุขหลังแม่ธรณีนะคะ ค้าขายนะคะ ค้าขายด้วยนะคะร่มเย็นเป็นสุขด้วยเนาะถ้าสีวลีเนี่ยจะเกี่ยวกับการเดินทางนะคะ ติดต่อเจรจาค้าขายการเดินทางนะคะ อ่าอันนี้อยู่ที่ร้านที่บ้านนะคะ ถ้าถ้าจะใช้ในเรื่องของเจรจานะคะ เดินทางเจรจาค้าขายนะคะ น่าจะเป็นสีวลีเนาะจะช่วยในเรื่องนี้นะคะ ส่วนปกโพเนี่ยจะ จะช่วยในเรื่องของอยู่เย็นเป็นสุขร่มเย็นเป็นสุข แล้วก็หลักแม่ธรณีก็จะอุดมด้วยการค้า การค้าขายนะคะ ค้าขายดีเนาะเหมาะกับพวกที่ มีห้างร้านนะคะ อยู่กับที่เนาะ อันนี้แบ่งบูชาหกร้อยบาทนะคะหกร้อยบาท อ่าต่อไป ล็อกเก็ตยังมีนะคะล็อกเก็ตอันนี้เป็นออกที่วัดหัวเด่นนะคะ ออกที่วัดหัวเด่น ข้างในก็เป็นมวลสารเดิมของหลวงพ่อนะคะ แล้วก็มีจีวรด้วยจีวรเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้แบ่งบูชาในราคาเจ็ดร้อยบาท เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะคะ เหรียญน้ำเต้านะคะเหรียญน้ำเต้าก็ยังมีนะคะกตัญญู เหรียญกตัญญูอันนี้ออกที่วัดเดิมบางนะคะ ออกที่วัดเดิมบางห้าร้อยบาทนะคะอันนี้ห้าร้อยบาท ใครที่กำลังตามหานะคะ แล้วก็เหรียญพุ่มข้าวบินปีหกหกนะคะ เหรียญพุ่มข้าวบินปีหกหก อันนี้สี่ร้อยบาทสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเนาะ ต่อไปเป็นเหรียญ เหรียญโล่หลังยันออกวัดหนองตะแก้วนี่เลย หลังยันออกวัดหนองตะแก้วนะคะ รุ่นยกช่อฟ้าอุโบสถวัดหนองตะแก้วนะคะ เป็นหลังยันปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะคะนี่เลย พี่ๆที่ตามหากันอยู่นะคะมาแล้วเข้ามาแล้วนะคะ ยกช่อฟ้าอุโบสถวัดหนองตะแก้วนะคะ รุ่นนี้ประสบการณ์เยอะนะคะประสบการณ์เยอะ หลวงพ่อกวยชุตินทโลนะคะ มียันกันปืนทั้งสองฝั่งชัดเจน นะคะอันนี้แบ่งบูชาในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทเท่านั้น วันนี้ก็มีวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะคะมา มาแบ่งปัน เท่านี้นะคะต่อไปเป็นของหลวงปู่มหาศิลานะคะได้เหรียญสแตมเข้ามาอีกหนึ่งเหรียญนะคะ เหรียญสแตมซีนเดิมซีนเดิมๆนะคะ โอ โอศิลานะคะเหรียญสแตม สุริยันจันทานะคะอันนี้ออกปีหกสี่เนาะ ยังให้ราคาเดิมนะคะยังสี่ร้อยนะคะ รอบที่แล้วก็สี่ร้อยรอบนี้ได้มาราคาเดิมนะคะก็แบ่งให้ราคาเดิมอีกนะคะ แล้วก็มีปิดตา นะคะมีปิดตา ปิดตานี้รอบนี้ราคาขยับนะคะสามร้อยเก้าสิบบาทเนาะสามร้อยเก้าสิบบาทถ้ารอบไหนได้มาเบานะคะเอกก็จะแบ่งให้ราคาเบานะคะรอบไหนราคาสูงขึ้นเอกก็จะบวกขึ้นเนาะเพราะว่า ค่าน้ำมันค่อนข้างสูงแล้วตอนนี้ ยังไม่รู้ว่าจะได้มาเพิ่มอีกหรือเปล่านะคะ อ่าแล้วก็เป็น เนื้อผงนะคะเนื้อผงได้มาเยอะนะคะเนื้อผง อันนี้เนื้อผงเลื่อนยศนะคะเลื่อนยศน่าจะเป็นที่ราคาเบาเนาะก็เลยได้มาเยอะ อ่าอันนี้สองร้อยสี่สิบบาทนะคะสองร้อยสี่สิบบาท แล้วก็จะมี ผงเจริญพรผงเจริญพรก็ได้มานะคะได้มาเยอะ แต่ใกล้จะหมดแล้วแหละ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะ แล้วก็มีเอ่อ เลื่อนยศอีกเนื้อหนึ่งนะคะมีสองเนื้อ อ่าอันนี้ สองร้อยหกสิบบาทนะคะนี่มีสอง มีสองเนื้อนะคะมีสองเนื้อ อ่าแล้วก็ได้เหรียญนี้มานะคะได้เหรียญมาเหรียญนี้ได้มาเหรียญเดียวนะคะเนื้อนี้อ่าเนื้อผงนะคะเนื้อผง น่าชัดเจนมากนะคะ หลวงปู่มหาศิลา ผงจันลอยนะคะได้มาองค์เดียวนะคะผงจันลอย นะคะได้มาองค์เดียวอันนี้แบ่งหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะคะ ราคาเบาหวิวเลย เนาะ อ่ะวันนี้ก็มีวัตถุมงคลมาแบ่งปันกันแค่นี้นะคะพี่ๆที่สนใจก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ แอดไลน์เข้ามาแล้วก็สอบถามกันเข้ามาก่อนได้นะคะให้ส่งรูปให้ดูอีกอ่า อีกรอบก็ได้นะคะทางไลน์แต่ถ้าเป็นโทรเนี่ยจะส่งรูปให้ดูไม่ได้เนาะ อ๋อเอ๋ลืมเลยมีปกด้วยนะคะหลวงปู่มหาศิลาเนี่ยมีปกด้วยนะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูนะคะ เป็นปก เป็นปกแบบนี้นะคะ ข้างหลัง สิริจันโท หลวงปู่มหาศิลานะคะข้างหลังข้างหลังตอกไว้แบบนี้เนาะ ปกนะคะปก ปกหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะแบ่งราคาเบาหวิวเลย ตอนนี้ก็กำลังดังนะคะ แล้วศิษยานุศิษย์ก็กำลัง ตามเก็บกันอยู่นะคะตอนนี้ ราคาเริ่มขยับนะคะราคาเริ่มขยับทุกๆรายการของหลวงปู่ราคาขยับหมดเลยนะคะ แล้วน่าจะราคาสูงด้วยเนาะ แล้วก็มีแหวนของหลวงพ่อกวยนะคะ ลืมแจ้งแหวนนะคะมีแหวน แหวนห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ปีหกหกเนาะ อ่า วันนี้เอมีวัตถุมงคลมาแบ่งปันกันเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้เอ อ่าขอบารมีของหลวงพ่อกวยนะคะ ปกปักรักษาศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อทุกๆท่านเลยนะคะ ขอให้อย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าเขานะคะดำรงชีวิตอย่างมีสตินะคะ เอ๋เรือนทอสวัสดีค่ะ